สนับสนุนโดย iMobile ไอ คิว Series ช่วง App Review นะครับ แนะนำพิธีกรประจำช่วงของเรานะครับ คุณบอม at mobilebomb ครับ สวัสดีครับ
ดี
ครับ สวัสดีครับผมก็เริ่มกันเลยครับกับแอป News ครับ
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 App News ข่าวแอปในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของ Google ครับ Google Maps นั่นเอง
ครับ
หลังจากที่ Google เปิดตัว Maps เวอร์ชันใหม่ในงาน Google ไอ โอ ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็เปิดให้ใช้แล้วครับกับ Google Maps ใหม่ ตอนนี้เปิดให้ทุกคนใช้แล้วในเวอร์ชันเว็บนะครับ
ครับ
ในนี้ในแอปครับ ก็เปิดให้ใช้เช่นกันครับสำหรับทั้ง iOS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า iPad
อืม
iPad ก็เต็มจอเลยเดิมก่อนหน้านี้ไม่มีเวอร์ชัน iPad
ครับ
ตอนนี้มีเต็มจอเลย Android ก็เปิดให้ใช้เช่นกันครับสำหรับเวอร์ชันใหม่ใช่
มีแล้วเหมือนกัน ครับ
จะเรียกได้ว่าเป็น flat design นะครับ ดูที่เรียกว่าดูเรียบง่ายกว่าเดิมนะ สวยงามกว่าเดิมนะครับ
คนที่ไม่ได้ใช้มาสักพักเนี่ยเข้ามาจะเห็นแบบโอ้โหนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ
นี่ เปลี่ยนไป นะครับ เรียกว่าซูมออกมาไกลๆเนี่ย เรียกว่าออกไกลได้มากเลยถึงระดับ
โลก
สมมติระดับโลกเลยทีเดียวอันนี้
นี่มันโลกแล้วล่ะนะไม่ใช่
คือ
ช้า
ออกมา
ทวีปแล้วล่ะ
ช้านิดนึง
ออกมาอีกหน่อยคงจะเห็นเป็นลูกกลมๆเลยทีเดียว
ครับ อันนี้ช้านิดนึงมันจะมีในโหมดของเลือก
นะครับ
Google Earth ครับ สามารถกด
นี่
Google อ๋อตอนนี้อ๋อ เนื่องจากว่าในแอปพลิเคชันนะครับ มันโยนไปอีกแอปหนึ่งนะครับ
ต้องโหลดด้วย
ครับ
ครับ
ฟึบ
ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าฟีเจอร์ใหม่แอปใหม่นะครับ ในประเทศไทยก็อัปเดตแผนที่รายละเอียดแผนที่แล้วด้วยนะครับ
ครับ
ถือว่าใหม่ขึ้นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายทางอากาศนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องถนนก็อัปเดตด้วย
ครับ
นะข้อมูลดีขึ้นเยอะเลยทีเดียว
มี Street View ด้วย
ใช่ครับดู Street View ได้
นะครับประเทศไทยเราเนี่ย Street View เนี่ยกว่า ยี่สิบ จังหวัดแล้วนะครับ
ครับ ก็ไปดูเล่นครับ ไม่ต้องไปที่จริงครับ ไปตามถนนกดไปเรื่อยๆ
อ่า
กดไปเรื่อยๆนะครับ
นะครับ
ก็ใครก็ลองไปดูกันว่าบ้านของคุณมี Street View ขึ้นหรือยังนะไปดูหน้าบ้านให้คุณยืนอยู่หน้าบ้านตอนเขาวิ่งมาถ่ายหรือเปล่า
นี่ ครับ
นะครับ
นะครับก็ไปโหลดมาได้นะครับ
ตรงนี้ก็สามารถ นี่คุณแก่พาไปเที่ยวเวียดนามแล้วเหรอครับนำกรรมอะไรนะครับ
เออไปเห็นมันสยามงงคอนเนอร์สักอย่างอะผมกดไปเลย
<laughs> อาจจะเป็นร้านเวียดนามนะ
นะ
ครับ
ต่อไปครับกับแอปพลิเคชัน News ใหม่นะครับ เป็นชื่อว่า Pacific Rim ครับ เป็นเกม
เหมือนชื่อหนังเลย
ใช่ครับเป็นชื่อหนังเป็นเกมที่ทำจากหนังนั่นเอง
ครับ
Pacific Rim ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าเยเกอร์นะครับ เพื่อเขาสร้างขึ้นมามนุษยชาติของเราสร้างขึ้นมาเพื่อไปสู้กับสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าไคจูนะครับสำหรับใครที่ได้ดูหนังแล้วก็จะรู้รายละเอียดกันครับ
ครับ เสียงเพลงนี้จะตื่นเต้นเร้าใจมากนะครับ
อลังการสามมิติงานสร้างเลย เรียกว่าเข้าไปสู้กันนี่หุ่นยนต์เราครับ ตัวใหญ่มากสังเกตนะครับว่าบินไม่ได้ครับ
ครับ
จะมีเฮลิคอปเตอร์มาช่วยบินให้
เฮลิคอปเตอร์มายกนะครับ
ถูกครับ
ไม่รู้ไม่รู้ยกได้ไงนะ มันหนักมากเลยนะ
ครับ
ใช่ครับเขาก็พูดกันอยู่ครับ แต่เราเน้นว่ามันไม่ต้องซีเรียสเรื่องความเป็นจริง
เอานะ ดูหนังอย่าคิดมาก
มันคือหนังแบบสุดยอด
ครับ
นึกถึงคล้ายๆก็อดซิลล่าดูหนังแนวญี่ปุ่นสมัยก่อนนะคุณหนูใช่ไหมดูสัตว์ประหลาดเลยหน้านี่ใช่เลย
อ่า ดูความอลังการของเขา
มีเลเวลให้เล่นกว่า สามสิบ เลเวล เยอะกว่าในหนังอีก
ครับ ครับ
ในหนังนี่มีไม่กี่ตัวมันมีแค่ สองชั่วโมงไงครับอันนี้เล่นกันทั้งคืนได้ครับ
ครับ เล่นไปเลยนะครับซื้อเกมไปแล้ว
นะเต็มที่เลย ก็ฟาดฟันแอคชั่นกันเต็มที่เลย
ผมก็จะเล่นกับหัวต่อไปนะฮะ
ครับ
ลักษณะดูคล้ายๆถ้าใครคุ้นๆลักษณะคล้ายๆ Infinity Blade
อ่าครับ
นะแนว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 เดียวกัน ไปลองโหลดเล่นกันดูครับกับเกมนี้
ครับ ครับ
สามสิบ บาท
มีบน Android ด้วย
ใช่ Android แพงนิดนึง
Android เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทประมาณครับ
ใช่ครับ ก็ใครสนใจกราฟิกสุดยอด เยี่ยมมากเลยก็โหลดนานนิดนึงนะ เกมใหญ่
อืม ครับ
นะครับ
อ่าพอแล้วเล่นกับหัวนานแล้วเหนื่อย
พอประมาณพอมากำลังติดเลยมันเลย ใครยิ่งไปดูหนังแล้วมาเล่นเกมยิ่งสนุกครับ
แต่มันมีระบบอัปเกรดสนุกดีชอบ
นะลองดู
อัปเกรดไปอัปเกรดมา
สำหรับช่วงแอปแบบนี้ก็มีด้วย แ
ครับ
ครับ
อปนี้ชื่อว่า Don't Think Just Eat ครับ ไม่ต้องคิดอะไร
แปลไทยแปลไทยว่า อย่าไป
ไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดอย่าไปคิดมาก
คิดมาก
กิน
กินกินไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
กินอย่างเดียวกินไปเถอะเอออร่อยไม่อร่อยกินไป
ครับ ครับ
เกี่ยวกันไหม
แอปนี้เป็นไงฮะ
แอปนี้เนี่ยจะมันจะบอกครับว่าเนี่ยสำหรับใครที่โอ้ยคิดไม่ออกกินอะไรดีครับคุณแก
กินอะไรดีพวกคนบอกว่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะญี่ปุ่นแล้วกัน
อะไร
กินอะไรดี
อ่ะญี่ปุ่น
ก็ได้
โอ้ยคิดไม่ออกอ่ะ
ทุกคนก็ตอบว่าอะไรก็ได้
เอออะไรก็ได้ถึงเวลาก็ไม่ได้สักทีหนึ่ง
อ่า ครับ
<laughs> เลยมีแอปนี้มาช่วยครับ คุณแก่ครับสาธิตเลยครับ กับการกินครับ
เป็นหนึ่งนะฮะ เขากำลังหาอยู่เป็นหนึ่งนะครับ
ผมว่ามันหาที่กินให้ไม่ได้ครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีที่กิน
คือเขาจะหาที่กินมาให้
คือ มันจะหากินที่ที่กินแถวๆนี้มาให้ แล้วก็จัดการให้คุณเลย
ครับ
กินมันที่นี่แหละ
ครับ
สุ่มมาเลย
นี่มาแล้ว
นี่
นี่มาแล้วกว่าจะหาเจอแถว
ครับ
อาหารตามสั่งใต้ที่จอดรถ
นี้ที่กินน้อย
The Parking ฮะ
เดอะปาร์คแลนด์บางนา
ใช่ครับ
ห่างจากที่นี่ห่างจากที่นี่ไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สามร้อย เมตร
ทางทางทิศทางทิศนี่นะ
พอเราหาได้แล้วก็ไปกินเลยครับ
อ่า ไม่อยากกินตามสั่งอะฮะทำยังไงครับเปลี่ยนครับ
อ่าเปลี่ยนหน่อยหมุน
เดี๋ยว
หาใหม่
ผมว่ามาหาสักสี่ห้า
ครัวคุณพรนี่เลยใต้ตึกเนชั่นทาวเวอร์นี่เลย
มีครัวคุณพร นี่ชั้นสองเองกดลิฟต์ลงไปได้กินเลย
ใกล้ๆใกล้ๆ
เฮ้ยไม่เอาไอเดียนี้ไม่ work หมุนต่อ
เดี๋ยวผมว่ากดสักสี่ห้าทีมันจะด่าไหมครับจะกินไม่กินครับ จะกินไม่กินยังไง
โมบายสเต็ก
มี
ครับเนี่ย
แอทปาร์คแลนด์
อีกครับ
ไม่ต้องกินแล้วครับ
คือต้องบอกนิดนึงว่าเป็นแอปที่แบบว่า คือคือปกติเราจะต้องถามว่ากินอะไรใช่ไหมแล้วเลือกเมนู
ครับ
มัน
อันนี้เลย
มันคล้ายๆนี่ครับไอ้ไอ้ที่ eight ball ครับไอ้ไอ้ลูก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 พูเลขแปดอะที่ใครถ้าใครเคยเล่นนะเป็นลูกกลมๆตัดสินใจไม่ถูกจะทำอะไรดี
ครับ อ่า ฮะ
อ่าหมุน
ก็เขย่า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 แล้วมันก็บอกเราว่าทำอะไรดี
ใช่
นี่
อันนี้แนวเดียวกันเลย
นะครับ
ครับ อยากกินอะไรก็ให้มันหาให้เรา
แต่ ใช่แต่มันอันนี้มันหาจากร้านอาหารที่มีจริงๆ
ในโฟร์ส
ครับ
โอ้ advance
แควร์ คือเขาไปดึงในข้อมูลใน Foursquare ที่คนไปเช็คอินว่าไปร้านอาหารต่างๆเนี่ยนะครับแล้วมากรุ๊ปแล้วก็บอกว่าอ่ะกินให้แล้วจบ
ครับ
ใช่ไม่ต้องเรื่องมาก
เอาอันนี้เลยละกันใช่ไหมฮะถ้าเลือกไม่ได้
อ่า อย่าโวยอย่าอย่าบ่นนะว่าแบบว่าหาอะไรกินไม่ได้นะครับ
บางที
ครับ
มีแน่ๆ
เพื่อนกลุ่มใหญ่ไงคนนี้เจ้านะคนนั้นเอานี้สุ่มเลยแล้วกัน
อ่า
อ่าเก๋
สุ่มเลย
นะครับ
ดีนะครับ
นะครับ
ก็ระยะทางใกล้ๆนะก็ไปกินกันได้แ
แอปนี้
ตอนติ้ง
ครับ
อปนี้ไปโหลดเลยฟรีด้วย
just eat
ฟรีด้วยโอ้ครับ
ครับผม
ต่อไปครับสำหรับช่วงแอป We Like ครับแอปแรกชื่อว่า Layer Layer ครับ
เลเออร์
เพราะว่าไม่มีตัว
Layer
E ครับ Layer ครับ
ครับ
Layer เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันแต่งภาพครับซึ่งเป็นการแต่งภาพแบบแบ่ง Layer หรือแบ่งชั้นนะครับสามารถแยกภาพของคุณเป็นชั้นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแยก
ครับ
background foreground นะครับหรือแยก background เป็นสองส่วนนะครับสมมุติว่าเราอยากให้ background เบลอ
ครับ
เราอาจจะแยกตัว subject ของเราหรือว่าตัวคนเนี่ยแยกออกมาจาก background นะครับแล้วสามารถทำให้
อืม
background มันเบลอได้นอกจากนั้นแล้วเราอาจจะทำให้ตัว subject ของเรานะครับอาจจะภาพคมขึ้นชัดเจนขึ้นหรือปรับสีปรับโทนแสงที่ไม่ต้องปรับ background
อืม
ปรับแยกกันเป็น layer layer มีได้หลายชั้น
เดี๋ยวลองดูนะครับว่าปรับแล้วเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวผมดึงหน้าน้องๆก่อน
อันนี้คุณแก่ทำกับหัวแล้วก็แบบประมาณประมาณไม่ไม่ได้ละเอียดมากนะ
ครับ
นี่
ครับ ตรงนี้คุณแก่ก็แยกแยก layer แล้วสังเกตนะครับ มีการแยก layer ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ คุณแก่เปลี่ยนแสงด้านหลังก็แสงเปลี่ยนเฉพาะด้านหลัง เห็นไหมสังเกตนะครับ
มีโม
layer ตรงกลาง subject ที่คุณแก่เลือกไว้มันไม่เปลี่ยน
เพราะฉะนั้นสีของตัวคนนะครับ สีผิวต่างๆเนี่ยจะยังเหมือนเดิมกับที่ถ่ายมา
ใช่ครับ
แต่ว่ารอบๆเนี่ยเปลี่ยนได้
หรือ ใช่ หรือถ้าเกิดคุณต้องการเปลี่ยนเฉพาะตัวสีของตัวคน
ก็ได้เหมือนกัน
ก็เลือกเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับอ่า
นี่ก็เปลี่ยนเฉพาะตัว layer หน้า
เรียกว่าระดับ Photoshop เลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครใช้
ครับ
Photoshop คงรู้เรื่อง layer อยู่แล้วนะครับสำหรับใครไม่ได้ใช้ไปลองเล่นดูได้แอปนี้ สบายๆ ชิวๆเลย
ราคาครับผม
ราคาฟรีครับ
ฟรีด้วย
นะครับ ก็มีฟิลเตอร์มากมายนะครับ สามารถทำโอ้ยเยอะแยะมากนะครับ เสร็จปุ๊บก็ส่งปุ๊บ
แชร์นะครับ จะไป
แชร์อะไร
ใน Twitter Instagram นะครับ Flickr Tumblr ได้หมดครับ
มีครบทุกอย่างนะครับนะฮะต่อไปครับสำหรับ
ใช่ครับ
อ่ะแนะนำหน่อย
แอปต่อไปเลยนะครับตัวนี้ฟรีไปลองเล่นกันดูแอปต่อไปที่ชื่อว่า
ครับ
VLC บางคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วครับ เป็นแอปพลิเคชันตัวเล่นวิดีโอครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่บน iOS แล้วนะครับสำหรับ VLC ตัวนี้เนี่ยเป็นแอปที่สามารถ stream นะครับหนังนะครับจากเครื่อง พี ซี ของคุณเข้ามาเล่นบน iOS device ได้ คุณอาจจะนอนบนเตียง อาจจะไปเล่นบนโซฟาเอฟทีวีไม่ได้อยู่นะครับหรืออาจจะไปห้องครัวอะไรก็แล้วแต่อยากดูอะไรที่มันอยู่บนคอมพิวเตอร์
อืม
ก็สามารถเลือกใช้ได้
ต้องบอกว่าเป็นแอปที่มาช่วย เพราะว่าจริงๆ แล้ว iPhone กับ iPad เนี่ย คือเล่นไฟล์วิดีโอเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับจะต้อง
ใช่ครับ ครับ
sync ผ่าน
ใส่ไอจูนอะไรอย่าง
iTunes เข้าไป
ใช่
นี้ก่อน
นะครับถึงจะมาเล่นบนนี้ได้
บางคนอาจจะมีปัญหา โอ้ ต้อง sync iTunes ต้องนู่นนี่นั่นลำบากจริงๆเลยนะครับ
ครับ
VLC โหลดฟรีครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ set up ไว้บนคอมพิวเตอร์ของคุณ แล้วคุณก็สามารถเลือกไฟล์ของหนัง เขาบอกว่าได้แทบทุกประเภทเลยทีเดียว
แล้วก็โยนเข้ามา
อืม
เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถกด play เข้าไปได้นะครับนะ
จริงจริงๆบอก VLC นี่เป็นเป็นโปรแกรมมาตรฐานของทั้ง Windows และก็ Mac ด้วยนะครับในการเล่นไฟล์วิดีโอนะครับ
ใช่ครับ มีมีไฟล์อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เล่นไฟล์วิดีโอหลายประเภท หลาย format
อืม
อืม
หลายวิดีโอบางทีไปเล่นแบบเปิดด้วยเอ่อ Windows Media Player อาจจะอุ้ยเปิดไฟล์นี้ไม่ได้นะ
ครับ
ครับ
VLC เปิดทุกอย่างนะครับนะ
อ่าครับ
อ่า
ตอนนี้ก็มีอยู่ใน iPad ด้วยลองใช้กันดูครับ
ครับผม
นะ ต่อไปครับกับแอปนี้ครับที่ชื่อว่า iBodybuilding Pro ครับ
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 เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณผู้ชายนะครับ บึกล่ำนะครับหรือคุณผู้หญิงที่อยากมีหน้าท้องที่สวย
ครับ
slender แน่นฟิตเปรี๊ยะนะครับก็เอาไปใช้ได้
คือ คือพอดีไปเจอแอป
นี้ว่าเป็น top download ของ iTunes Store ก็บอก
ครับ
เฮ้ย
ครับ
มายังไงก็เลยไปดูนะครับ
จริงๆถ้าบอกเป็นแอปก็คือรวมท่าออกกำลังกาย
ใช่ครับบอกว่าท่าไหนจะช่วยนะครับ
อ่านะครับ
สร้างกล้ามเนื้อชิ้นไหนมีวิดีโอให้ดูด้วย
โอ้มีเป็นวิดีโอเลยนะครับเผื่อทำไม่เป็นนะครับ
ถูกต้อง สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เอาแอปนี้ไปศึกษาก่อนได้
ครับ อืม
เวลาไปถึงยิมปั๊บไม่ต้องอายเขาครับ
ครับ
รู้เลยว่าทำท่าไหน
เห็น เห็นอุปกรณ์เสร็จไม่ต้องกลัวว่าแบบเข้าไปแล้วทำผิดท่าอะไรอย่างงี้
เอ๊ะเราเข้าไปไออุปกรณ์นี้บางทีมันหน้าตาแปลกนะคุณหนูไปถึงแล้ว
ครับ
อืม
เฮ้ยขาเสียบตรงไหนอะดูไปไม่ถูกเลยนะครับ
ใช่ไหมครับ
ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับ ลองดูได้มันมีเวอร์ชันฟรีด้วยนะผมเห็น
ครับ
ใช่
อยู่นะครับ
แล้วก็มีมี
เสียตังค์ด้วย
ตาราง workout นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกจะทำยังไง
ไงนะฮะเช่น
ครับ
Body Builder นะครับ
มีจัดตารางให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
สมมติ
นะครับ
มีเวลาออกกำลังกายสองอาทิตย์ต่อวัน
ก็
นะครับ
เลือกดู
ปึ๊บ
มีเป็นเซตมาให้เลยนะครับต้องทำตามนี้
เขาก็บอกว่าทำอะไรจำนวนกี่ครั้งเท่าไหร่
อ่า
ครับ
ยังไงนะครับ
นะครับ ก็ไปลองโหลดใช้ได้นะครับ
เห็นช่วงนี้คนหลายคนออกกำลังกายเยอะ
ใช่ครับ
อืม ครับ
นะครับ iBody
มีทั้งบน iPhone แล้วก็ iPad นะครับ
ใช่
อืม
นะ
ครับผม
ต่อไปครับกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Alien Sky ครับ
ครับ
มันจะทำให้ท้องฟ้ามันกลายเป็นโลกเอเลี่ยน ไม่ใช่โลกนี้เลยครับคุณโอ
เป็นยังไงโลกเอเลี่ยน
โลกเอเลี่ยน
อ่า เดี๋ยวดูกัน
ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันแต่ว่าดูหนังมาครับ
ครับ
เขาบอกว่าโลกเอเลี่ยนเนี่ยนะครับ
ดูหนังมา
มันก็จะมีอาจจะมีเรียกว่าดวงจันทร์หลายดวงหรือดวงอาทิตย์หลายดวง
ครับ หรืออาจจะแบบไม่ได้เป็นสีฟ้าอะไรอย่างนี้
หรือว่า อะไรอย่างนั้นอาจจะเป็นสี
ครับ
อ่า
เขียวนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ
สมมติ
สมมติใช้รูปนี้เลย
สามารถเปลี่ยนฟ้าในรูปของคุณนะครับ ให้มันมีความเป็นเอเลี่ยนครับ
ครับ
สังเกตนะครับ เห็นเป็นแสงโค้งๆเนี่ยอาจจะเป็นเรียกว่าวงแหวนของดาวดวงนั้น
เหมือนเป็นขอบฟ้าไกลๆอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้นะครับเป็นเนบิวล่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มองเห็นชัดๆปรับสีปรับอะไรได้หมดเลยความโค้งนะ
ครับ ครับ
แนะนำให้ดีถ้าใครใช้นะครับ อาจจะเอาภาพที่มีรูปท้องฟ้ากว้างนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
สังเกตมี โอ้โห
นี่ผมใส่
อาจจะฟ้าผ่าบ่อยนะครับ อาจจะเป็นดาวมฤตยูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
นี่แบบดรา
อืม
แล้วก็มีอาจจะมีดวงดวงอาทิตย์หลายดวงนะครับ
มาติก นี่
จะมีดวงจันทร์หลายดวง สามารถใส่เข้าไปได้
ใส่ดาวใส่อะไรเข้าไปครับ
ตกแต่ง
อ่า
ให้เป็นโลกที่มันดูเอเลี่ยนเอเลี่ยนครับ
ครับ
ใส่สุริยคราสเดี๋ยวอ่ะ ถามให้อีกอันหนึ่ง ตึ้ง
เรียกว่าทำให้ไม่ภาพไม่ดูน่าเบื่อนะครับ
ครับ
ก็เล่นๆกันสนุกสนุก
โอ้มีเอฟเฟกต์เยอะ เอฟเฟกต์เยอะเลยรูป
ใช่แล้วครับ
เอฟเฟกต์ที่เกี่ยวกับพวกแบบว่าการไอ้พวกนิยายไซไฟนะครับ
ใช่ครับใช่
ครับ
แนะนำและการ
ใช่
Alien Sky
สำหรับใครอยากทำ
อืม
ฟรีครับ
นะครับ
ฟรี
ฟรีด้วยครับ
ไม่ต้องเสียเงิน
เอาไว้หลอกเพื่อนกันแบบว่าหุยเห็น ยู เอฟ โอ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่ถ่ายติด ยู เอฟ โอมา
อะไรเงี้ยจริงๆ
สุดยอดเลยจริงๆครับ
แอปทั้งนั้น
เอาไป
<laughs> ครับ
<laughs> จริงๆแอปทั้งนั้น
ลงข่าวได้ไหมครับ ต่อไปครับเป็น Grid by Binary Thumb ครับ
ครับ
ครับผม
สำหรับแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันเรียกว่าโอ้จะเรียกว่า Excel หรือเรียกว่าอะไรดี มันอธิบายลำบากนะ
ไม่รู้จะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี
ผมไม่รู้จะเรียกมันว่า category ไหนดีนะครับ
อ่ะลองมาดูกันครับ
ลองดูเลยแอปพลิเคชันนี้บอกว่าสวยงามมากนะครับ เป็นการทำเรียกว่ามันกึ่งแบบ กึ่ง
To do list อะ
อ่าอะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับ แล้วมันดูมันมีภาพมีตารางมีอะไรใส่เข้าไปได้หมดเลย ที่สำคัญมันฟรีครับเนี่ยคุณสร้างภาพขึ้นมา มันดูเหมือน Excel ที่มัน Advanced ผสม Presentation ผสมแบบสิ่งที่คุณอยากจะใส่อะไรเข้าไปอ่ะ
ครับ
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรจริงๆครับคุณหนู
คือมันใส่ได้ทุกอย่าง มันเหมือนเป็นที่จดโน้ตแล้วก็ครับ
ใช่ แล้วมันสวยมาก นะแล้วมันมีลักษณะเหมือนตารางครับคุณหนูมันคล้ายๆเหมือนเราเอา Excel มาทำให้มันเป็นอีกเลเวลหนึ่งมันเป็น Advanced Excel อะครับ
คือแบบเหมือนกับว่าเราจดโน้ตธรรมดาเป็นตัวหนังสือเรียงๆลงมาเยอะๆเนี่ยน่าเบื่อ
ใช่ครับ ใช่
นะครับ จะเติมหนังสือเติมรูปตรงไหนให้มันเป็นตารางก็ได้
แต่จริงๆนะสำหรับบางคนนะชอบจดตารางจดนั่นจดนี่จดใน Excel นะครับ
ครับ
นะอันนี้มันเป็นเหมือนการที่เอานำ Excel ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับมีลักษณะเป็นเหมือนตารางเหมือนกันนะครับ
ครับ คือมันก็จะแบบดูเป็นระเบียบอะเพราะว่ามันเป็นตารางนะ
ลักษณะเวลา ใช่
มันก็จะแบบแต่ละตัวมันจะตรงกันหมดใช่ไหมฮะ
มันมีตารางในการควบคุมใช่ครับแล้วเราสามารถใส่ข้อมูลนู่นนี่นั่นได้นะฮะในการสร้างโน้ตต่างๆ
ครับ อืม
Presentation ต่างๆ สังเกตนะครับเวลาคุณแกขยายภาพเนี่ยมันจะเป็นไปตามช่องตาราง
ครับ
นะครับตรงนี้
คือจริงๆคอนเซปต์ของ Grid เนี่ยนะครับเขาบอกว่าต้องการเอามาให้เป็นโน้ตหรือเป็น to do list
ครับ
นะครับแต่ว่ามันคือ to do list ปกติเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนแนวราบคือต้องจดเป็นข้อๆๆเขาบอกว่าไม่เป็นนี่คือกระดาษโน้ตขนาดใหญ่และคุณสามารถขยาย
ใช่ครับ
พื้นที่ของคุณได้ตาม อัธยาศัยเต็มที่
ครับ
ตรงนี้เนี่ยบางทีบางคนเนี่ยเขาชอบใช้ Excel เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าด้วยความเป็นตารางใส่นู่นนี่นั่นแล้วมันเรียงกันดี
อ่า
ถ้าจดโน้ตธรรมดาทั่วไปอาจจะเรียงกันลำบาก
อืม
นะตรงนี้เป็นการผสมผสานเลยทีเดียวนะครับแอปพลิเคชันนี้ดีตรงที่มันฟรีด้วยครับคุณโอ
ครับ มันฟรีด้วยนะครับ
มันฟรีด้วยเอาไปลองใช้กันได้ดูได้เลยนะครับ ใครจะ plan การเที่ยวต่างๆนะครับ หรือไปเที่ยวที่ไหนแล้วอยากจะทำโน้ตเอาไว้นะครับรีวิวการเที่ยวก็ใส่ขึ้นมาได้นะครับ
ครับ เนี่ยครับ จดเสร็จเนี่ยเราสามารถ export ออกไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆได้
ครับ
แล้วก็ใช่ใช่ครับเพื่อนได้ด้วยคือเช่น สมมติคุณทำแบบว่าอันนี้คือโตเกียวทริปหรืออย่างเงี้ยนะครับแล้วบอกว่าเฮ้ยแบ่งกันผมบอมอูไปจัดจัดโน้ตด้วย
ครับ
ครับ
กันแล้วก็แชร์กันเลย
ครับ
อืม
รวดเดียวนะครับ
นะครับ แอบเห็นโตเกียวทริปนี้คุณแก่กันจะแอบไปญี่ปุ่นแน่เลยใช่ไหม
ฉลองฉลองวีซ่าฟรี
ใช่ครับ โอ้โห
อ่า ครับ
ได้เลยครับสิบห้า
นะฮะ
วันนะครับ
นะครับ
วันนี้ครบแล้วครับ แอป
ครับผมนี่คือ
ก็
DigiLife นะครับของสัปดาห์นี้นะครับ
อืม
คุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามนะครับ DigiLife นะครับแล้วก็ทีมงานพวกเรานะครับ ผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะครับ ทาง Twitter แอท DigiLife ที วี ครับ
ไปกดไลค์กันที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช digilifetv ครับ
ดูรายการย้อนหลังนะครับ รวมถึงรีวิวอื่น ๆ ได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช digilifetv ครับ
ครับผมแล้วอย่าลืมติดตามนะครับ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ สี่ทุ่มสิบห้า ทาง Nation Channel ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ